สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นการตรวจสอบรายได้ตามสัญญาก่อสร้างปี หกหนึ่ง การตรวจสอบการกลับรายการค่าเผื่อการด้อยค่าของสินทรัพย์ ในกรณีที่บริษัทมีการกลับรายการค่าเผื่อการด้อยค่า ผู้สอบบัญชีควรตรวจสอบและบันทึกผลการพิจารณาว่า ข้อบ่งชี้การด้อยค่าที่รับรู้ในงวดก่อนไม่มีในงวดปัจจุบัน ที่บริษัทใช้ประกอบการกลับรายการตามที่กำหนด สอง รายได้ตามสัญญาก่อสร้าง ในรอบการตรวจที่สาม กอ ลอ ตอยังคงพบประเด็นข้อสังเกตเกี่ยวกับการตรวจสอบในเรื่องการรับรู้รายได้ตามสัญญาก่อสร้างที่อ้างอิงกับขั้นความสำเร็จของงานตามที่มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สิบเอ็ด เรื่องสัญญาก่อสร้างกำหนด โดยจากการตรวจทานกระดาษทำการ การตรวจสอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างแสดงให้เห็นว่าในปี สองห้าหกหนึ่ง ขั้นตอนการปฏิบัติงานผู้ตรวจสอบบัญชียังมีข้อบกพร่องประกอบด้วย ห้า เรื่องหลัก ดังนี้ หนึ่ง การประเมินความเสี่ยงจากการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อความเป็นจริง สอง การตรวจสอบปริมาณการต้นทุนการก่อสร้าง สาม การตรวจสอบต้นทุนที่เกิดขึ้นจริง สี่ การตรวจสอบผลขาดทุนที่อาจจะเกิดขึ้น ห้า การตรวจสอบอัตราส่วนของงานที่ทำเสร็จที่ประเมินโดยวิศวกรผู้ควบคุมโครงการ การประเมินความเสี่ยงจากการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญ ซึ่งเป็นผลมาจากการทุจริต และการทดสอบระบบการควบคุมภายใน ในขั้นตอนการวางแผนการตรวจสอบรายได้รับเหมาก่อสร้างตาม วิธีอัตราส่วนของงานที่ทำเสร็จ ผู้สอบบัญชีควรให้ความสำคัญกับกระบวนการการประเมินความเสี่ยง ทั้งความเสี่ยงจากการทุจริต และความเสี่ยงจากข้อผิดพลาด ซึ่งมีผลต่อการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อความเป็นจริง อันเป็นสาระสำคัญ เพื่อให้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับความมีประสิทธิผลของการควบคุมเกี่ยวกับกระบวนการในการจัดทำและปรับปรุง การตรวจสอบ Project Cost และ Actual Cost รวมทั้งผลขาดทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้น จากการตรวจทานกระดาษทำการของผู้ตรวจสอบบัญชี พบข้อสังเกตที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ผู้สอบบัญชีไม่ได้ประเมินและระบุถึงความเสี่ยงเกี่ยวกับการบันทึก สอง ผู้สอบบัญชีไม่ได้ตรวจสอบการจัดประเภทหรือปันส่วนว่าค่าใช้จ่ายใดควรบันทึกเข้าเป็นต้นทุนก่อสร้าง สาม ผู้สอบบัญชีไม่ได้รวบรวมหลักฐานการสอบบัญชีอย่างเพียงพอในการตรวจสอบ สี่ ผู้สอบบัญชีไม่ได้รวบรวมหลักฐานประกอบการพิจารณา การตรวจสอบอัตราส่วนของงานที่ทำเสร็จที่ประเมินโดยวิศวกรผู้คุมโครงการ วิธีการที่สำคัญที่ช่วยให้ผู้ตรวจสอบบัญชีพิจารณาความสมเหตุสมผลของอัตราส่วนของงานที่ทำเสร็จที่ประเมินโดยวิศวกรผู้ควบคุมโครงการ คือ การทำความเข้าใจถึงวิธีการที่วิศวกรผู้ควบคุมโครงการใช้ในการประเมินอัตราส่วนของงานที่ทำเสร็จ สาม การตรวจสอบบัญชีรายได้ บัญชีรายได้เป็นรายการหลักของกิจการที่ผู้ใช้รายการทางการเงินมักให้ความสนใจ และความเสี่ยงจากการทุจริตในการรับรู้รายได้ถือเป็นความเสี่ยงที่มีนัยสำคัญ ผู้สอบบัญชีจึงควรให้ความสำคัญกับการตรวจสอบบัญชีรายได้เป็นพิเศษ อย่างไรก็ดี กอ ลอ ตอยังคงพบข้อสังเกตเกี่ยวกับความเพียงพอและเหมาะสมของการตรวจสอบบัญชีรายได้ โดยจากการตรวจทานกระดาษทำการของผู้ตรวจสอบบัญชีแสดงให้เห็นว่า ในปี สองห้าหกหนึ่ง ขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ผู้สอบบัญชียังมีข้อบกพร่องประกอบด้วย สี่ เรื่องหลัก ดังนี้ หนึ่ง การทุจริตเกี่ยวกับการรับรู้รายได้ สอง การตรวจสอบเนื้อหาสาระสำคัญบัญชีรายได้ สาม การทดสอบระบบการควบคุมภายใน สี่ การตรวจตัดยอดบัญชีรายได้และใบลดหนี้